โอ้ ได้ปิดร้านแล้วตัว ผู้ใดมาห้องไห้อยู่นี่ ขอโทษด้วยจ้า ร้านสิปิดแล้วครับ
บ่ต้องมายุ่ง
เรา เป็นหยังมาให้อยู่นี่ให้ผมซอยหยังบ่ครับ
เจ้าเป็นไผ
อ๋อคอยเป็นเจ้าของร้านกาแฟนี่แหละครับ เอาให้ไงเลยบัดนี้เอาเซ่สักก้อนสัน เป็นให้ผมซอยบ่มีหยังบอกมาโลดผมซอยได้ทุกเรื่องเลยครับ
ข่อยอกหัก
อกหัก เบิ่งส่งเราสิกลับบ้านบ่ให้ผมไปส่งบ่ครับ
ไปเจ้าพาข่อยไปแน่
เดี๋ยวผมไปส่งบ้านมั้ง
บ่ ข่อยบ่อยากเมื่อบ้าน
เมื่อบ้านอีกแบบนี้ ไปวัดบ่ครับจิตใจจะได้สงบ
เป็นเอสฮาที่แตกสิวัด
วัดก็บ่ไป ไปตกปลาบ่ซั่น
ตกป่าเจ้าสิเป็นมาปิ้งปลากินบ่ได้นี่โอ๊กฮักสิไปปิ้งปลาบ่ สร้างว่าวเจ้านี่แม่
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อย ไปเฮือนข่อยบ่ไปนั่งเบิ้งปลางามปลาตัวใหญ่ๆซั่นนี่นะ
เรื่องเจ้าที่
แม่น ไปบ่
มีแน่มวนๆเล่นอยู่บ่
มวนคักมวนกรุบ
อีหลีเนาะ
ไหวบ่ครับ ไหว
อย่ามาหาหามบ่ต้องมาหาม หามันถิ่มมันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ สิมาหามให้จังไง บ่มีได้จะได้ ไปน้ำมันเพิ่นขึ้นมันหมายความว่าจังไดเฮ้ มันอยู่ไส
สวัสดีครับ <laughs> เอาเชิญนั่งครับเชิญนั่งก่อนครับผม
บ่
มาได้โดนแล้วบ่เอาสีสั่งยังสั่งเลยครับเด้อ
เออบ่ต้องยุ่ง
ร้านนี้งามเนาะ
สวยสวยเว้ย
โอ้โหอยากหูเลยว่าไผเป็นเจ้าของร้าน
คือจะหล่อคัก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผมครับ เจ้าของร้านครับพี่อู๊ดครับผม
โอ้พี่อู๊ด
ครับพี่ยังรับใส่ตามสบายนะครับเด้อถ้าเหลือหยังบอกพนักงานได้
ขอบคุณค่ะ
เด้อ
ขอได้ค่ะ
มึงอยู่บ่เจ้าของร้าน
เอาผมเนี่ยครับกระผมครับเจ้าของร้าน
มึงไปใส่น้ำเมียกูเมื่อคืนนี่
ไปทางไหนครับ เออ โอ้ย โอ้ย ข่อยไปทางไหน
มึงไปใส่น้ำเมียกูมึงขึ้นนี่
สิไปทางไหนเขาก็เต็มไม้ดูนี่
ฮะ มึงอย่านะมึงอย่าคิดว่ากูบ่ฮู้ดิ
ช่วยเห็นเนาะเมื่อนี้กูแม่งเอ้ยจีเจียมเสื่องกันสองตัวห้องจ้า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 ให้กูกระบอก บ่เอะใจเนาะโอ้ยนี่บอกเขาว่าอันทักเราจะออกจากเฮือนโอ้ย มึงเป็นนี่ยังกดบักอันนี้ไหม
โอ้ข่อยหูเขาตลอดมากเนาะ
ฮะ
เป็นได้นี่
มึงหูวะ มันมีตัวบักฮาบักไงเออจะมาจับโอ้ยกูบักฮาหนึ่งไงสูงๆลำๆดอก มันตีกูเอาเตียวมันบอกอย่างไรควมเลยมันถามว่าบักได้เจ้าของร้านทื่นกูเอาทื่นกูเอามึงหูวะ
ถ้ายาเห็นปะ
มึงจะมาท่าอย่างกูกูต้องมาท่ากูดอกมึงไปนั่งของคุณไปมึงมานั่งคุณไปโอ้ยกูก็มาช่วยเห็นเนาะ ซุ่มมูนี่กูเฮ็ดหยัง ปีกายกูกระถือขางซ้ายปีนี้กูถือขางขวา
มันก็ดีแล้วตัวนี้ซ้ำกันแล้วเนาะคือสองขาคือกัน
โอ้ยบักผีมึงเอ้ยมึงไปหาสืบไม่กูเด้อว่าบักตีกูมันเป็นพักไหนมันว่านี่ ไปสีเมียมัน เนี่ย มันบอกไปสีเมียมันมันอยู่นี่มันอยู่นี่มัน ทื่นกูเอาทื่นกูเอาบ่ถามกูจ้างความ
ใจเย็นก่อนสิเอาก่อนมันจะไปเศร้า
โอ้ ยกูบอกแล้วกูบอกแล้ว
จะไปเศร้าเอา
เอามาเอามานี่ มึงจะไม่ให้กูยังเนี่ยมันยาธาตุตัวนี้มันเจ็บท้องมันเจ็บเบ้าตากูผีมึงเอ้ยเนาะโอ้ย
เอาสิเอา
เอามา มึงจะมายังอีกมันยาท่าสังข้างตัวบักผีมึงโอ้ยเนาะกูก็ยังต้องมาช่วยลูกน้องนี่เนาะ
เอา
มึงไปจัดการไม่กู
กินซะก่อนเอากินก่อน
โอ้ยอันนี้มันเป็นยังมึงมาอย่ามึงอย่าแก้ปวดหัว
โอ้ยหาเองถอดสัน
โอ้ย
ไว้
ผีมึงเอ้ยมึงต้องไปหามาให้ไม่ได้ มันว่าสีเมียมันเลยมันศูนย์มาครับ ใส่กูเอาใส่กูเอา มึงต้องไปมาสืบมันให้ได้ว่า มันเป็นบักใด ยินบ่
ยินแล้วเดี๋ยวจะสืบให้เลยนี่
หันหู ไปสืบมาให้ได้กูสิรอเบิ่ง หันมึงสืบบ่ได้ มึงสิเจ็บตัวแทนมันเลย เข้าใจบ่
เข้าใจไอ้
ในฐานะกูเป็นลูกพี่มึงอ้ายมึงพร้อม เข้าใจบ่
เข้าใจไอ้ก็ไอ้กูคอยไปสืบตอนนี้เลยบัดนี้
มึงไปเลย บักพี่โอกูใจให้โอ้ยกู
เดี๋ยวสิมาบอกนะ
บ่ได้ ซึ่งดอกเมียกูมาเลี้ยงกันได้โอ้ยกูเจ็บใจ กูสิจัดการมึงให้ได้เลยบักอันนี้ว่ามึงเป็นผู้ใด หันกูหูนะมึงตายแน่นอน
กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ตรา Prepresso Coffee 25 in 1 มีสารสกัดจากสมุนไพรที่มีคุณภาพ และใช้ครีมเทียมน้ำมันรำข้าว ในหนึ่งซองจะมีส่วนประกอบ 25 ชนิด ให้คนที่ชื่นชอบกาแฟได้ดื่มด่ำ ดื่มกาแฟ ดื่ม Prepresso Coffee นะคะ สนใจสั่งซื้อโทร 089 200 9988